เอาให้ดีกว่าเดิม อ่า ก่อนที่เราจะออกจากวัดนี้ไป บางคนไปเตะตูดนกยุง บางคนขึ้นไปปีนป่ายพระพุทธรูป บางคนเห็นแม่ชีแอบไปขโมยอะไร ขโมยของแม่ชี เห็นพระหลวงตาแก่ๆวางย่ามไว้แอบไปขโมยเงินหลวงตา หรือเราเดินเข้ามาในวัดนี้ เราอาจจะพูดหยอกล้อเป็นสิ่งที่ไม่บังควร ซึ่งถือว่าเป็นวิบากกรรมตามเราออกไป ดังนั้นชาวพุทธที่ดีหรือมารยาทชาวพุทธจึงต้องมีการขอขมา เพื่อที่จะไม่ให้มีเวรกรรมติดตามตัวเราไป ผู้ชายนั่งท่าเทพ พระบุตรผู้หญิงนั่งท่าเทพ ธิดาปฏิบัติ เร็วเอาให้งามที่สุดเลย เอาให้งามเลย ประนมมือไว้ระหว่างอกเอาประนมมือ ประนมมือ กล่าวตามพี่พราหมณ์ดังๆ รัตนตเย ปมาเทนะ ทวารตเย นะกตัง สัพพัง อปาราทัง ขมัทุโนพันเต ข้าพเจ้า ขอขมา ต่อพระรัตนตรัย ด้วยกายวาจาใจ อาจาริเย ปมาเทนะ ทวารตเย นะกตัง